จัดตั้งมาชัดเจนหรือไม่
อืม
ฉะนั้นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้สมัครเข้าไป แต่ว่าหน้าที่ของประชาชนก็ต้องช่วยกันตรวจสอบเป็นหูเป็นตา
ค่ะ
หนึ่งในคนที่เขาเอา Data ของกกตมากาง
ทั้งหมดเลยนะ
แล้วก็วิเคราะห์เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงความผิดปกติครับ
ค่ะ
คืออาจารย์ลอยชุนพงทอง ท่านเป็นนักวิชาการที่มักจะเอา Data เอาข้อมูลมาวิเคราะห์ แต่จริงๆพำนักอยู่ที่แคนาดานะ แต่ว่ามีแฟนๆคลับชาวไทยติดตามช่อง
อืม ค่ะ
YouTube ของอาจารย์ลอย ฉะนั้นข่าวข้นคนข่าวจะคุยกับอาจารย์ลอยสดตรงมาจากแคนาดาเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าทำไมอาจารย์ลอยถึงมีมุมมองจาก การวิเคราะห์ Data มันทำให้เห็น แนวโน้มที่จะเกิดการจัดตั้งเกิดการฮั้วในการเลือกสวได้นะครับ
เออ ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ลอยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ได้ยินเสียงเราสองคนชัดเจนนะครับ
ได้ยินครับคุณวราทิพย์และคุณลิน
ครับอาจารย์
ค่ะ
วราวิทย์ครับวราวิทย์ครับอาจารย์ครับ
เอาวราวุธ
วราวิทย์ครับวราวิทย์ครับ
อาจารย์เล่นมุกแล้วแหละ
วรา
อาจารย์โอเค อาจารย์อย่างนี้ครับผมดูใน
ค่ะ
YouTube ของอาจารย์แล้วนะพอจะเข้าใจแล้วแต่
อืม
ครับ
อาจารย์ช่วยย่อสรุปแบบสั้นให้คุณผู้ชมเข้าใจอาจจะยกตัวอย่างในบางพื้นที่อาจารย์เห็นความผิดปกติตรงไหนจากตัวเลขผู้สมัครครับ
เดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึงว่าอันดับแรกเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับกกต.ที่ให้คนที่มาสมัคร คนเดียวกลุ่มเดียวเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ในหลายอำเภอเนี่ยตกรอบ
ค่ะ อันที่เลือกไวไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่ารัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมและคนเหล่านี้เขามีส่วนร่วม
อืม
การที่เขาไม่มีคู่แข่งไม่ใช่ความผิดของเขา
อืม
นะเขาควรจะได้เข้ารอบทีนี้เขาจะผ่านไประดับ ประเทศระดับจังหวัดหรือเปล่าอันนั้นเป็นตัวแทนของจังหวัดหรือเปล่าอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาควรได้เข้ารอบเป็นตัวแทนของอำเภอนะ
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของ
ครับ
ไอ้การที่ผมจับได้ว่า
อืม
มีคนจัดตั้งเนี่ยนะคือหลังจากที่กางข้อมูลออกมาแล้วก็คำนวณด้วยหลักสถิตินะคือกางทั้งระดับอำเภอนะ928อำเภอ
ค่ะ อืม
แล้วก็20กลุ่มเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาคำนวณหาค่ากลางแล้วก็
อืม
ดูว่ามันมีความบิดเบี้ยวแค่ไหนในแต่ละอำเภอของแต่ละกลุ่ม นะพบว่า มีผู้จัดตั้งถึง 53% ของไอ้ 48,117 คน
อืม
เป็นตัวเลขที่น่ากลัวเรียกว่าค่อนข้างช็อก
ครึ่งหนึ่งเลยนะ
จากเดิมทีเดียว ที่คำนวณเอาไว้เนี่ยประมาณ 45-46% เท่านั้นเองแ
ค่ะ
ครับ
ต่ตอนนี้เชื่อว่า 53% เลยครับที่ว่าเป็นการจัดตั้งและมันมากในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดคือบางจังหวัดเนี่ยมันชัดเจนจนไม่รู้จะชัดยังไง
อืม
อย่างเช่นที่ผมพูดเอาไว้ก็คือมุกดาหารเนี่ยความเข้มข้นของการจัดตั้งนี่สูงมากๆนะ ผมยกตัวอย่าง บางกลุ่มแล้วกัน
ครับ
เช่น กลุ่มชาวนาของอำเภอ บ้านดอน
ค่ะ
ขอโทษอำเภอดอนตาล นะมีความผิดปกติมีคนที่เข้ามาสมัครมากเกินกว่าที่คาดเอาไว้เนี่ย 3,200%
อืม
อืม
คือบิดเบี้ยวไปจากข้อมูลที่ว่ามันควรจะเป็นนะครับ แล้วก็ กลุ่มชาวนาทั้งหมดเลยคือทั้งจังหวัดมุกดาหารนะครับ คือมากผิดปกติมากๆนะแล้วก็กลุ่มแม่บ้านสตรีก็เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นอำเภอดงหลวงมุกดาหารเนี่ย 2,400%
ครับ
ขณะที่ กลุ่มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือธุรกิจอื่นไม่แทบจะไม่มีความผิดปกติยกเว้นไอ้กลุ่มที่เป็นอะไร อำเภอ หนองสูงนะกลุ่มธุรกิจอื่นอันนี้มีความผิดปกติ 3,000% คือเราเห็นตัวเลขเนี่ย มันกระโดดเป็นจังหวัดแล้วก็เป็นอำเภอ มีความชัดเจนมากแล้วก็คือเรารู้ว่าจำนวนคนที่มันเกินมาเนี่ยในแต่ละ จังหวัดแต่ละกลุ่มเนี่ยเท่าไหร่นะแล้วก็รวบรวมทั้งหมดเนี่ยรู้ได้เลยว่ากลุ่มพวกนี้จัดตั้ง
โอ้โฮ
ครับอาจารย์วิธีคิดก่อนที่อาจารย์จะตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือแปลว่ามันก็จะต้องมีตัวเลขคาดการณ์ก่อนแล้วไปดูตัวเลขจริงที่ออกมาอาจารย์เอาตัวเลขคาดการณ์นี้มาจากไหนเพื่อจะบอกว่ามันเกินมาเป็น
นะครับ ถูกต้อง
3,000% แบบนี้ครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับก็คือ เรารู้ว่ามันคือในแต่ละกลุ่มแต่ละอำเภอเนี่ย เมื่อเทียบกับประชากรของอำเภอนั้น
อืม
อืม
เราก็คำนวณว่ามัน มีผู้สมัครต่ออำเภอเท่าไหร่ ถูกไหมครับ
ครับ
นะแล้วก็มี928อำเภอเนี่ยผมก็เรียงข้อมูลจากมากที่สุดไปหาน้อยสุดเรารู้ไอ้ที่มากที่สุดเนี่ย นะคือ เศษ1/4ท่อนแรกเนี่ยถือว่าจัดตั้งก็คือข้อมูลอันนี้ไม่เอานะมันก็มีข้อมูล3ส่วนที่ เอามาเฉลี่ยได้ข้อมูลส่วนที่ส่วนบนนะเราก็ไม่เอาส่วนล่างก็ไม่เอาเราเอาข้อมูลส่วนกลางแล้วเอามาเฉลี่ย
อืม
และนั่นก็คือถือว่าไอ้ ต่อประชากร1คนมีผู้สมัครนะเป็นทศนิยมเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เอาเลขอันเนี้ย เป็นค่ากลาง
อ๋อ
นะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ ไม่ได้มีแค่ประชากรอย่างเดียวมันมีระดับการศึกษาแล้วก็มีอายุของประชากรที่เกิน40ไอ้พวกนี้ก็มาเป็น factor ด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นค่ากลางเนี่ยค่อนข้างเชื่อถือได้ต่อให้ค่ากลางเชื่อถือ
อืม
ต่อให้ค่ากลางมีความผิดเพี้ยนแต่ว่ามันผิดเพี้ยนลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ นะว่ามันเบี่ยงเบนไปจากค่ากลางเท่าไหร่
อืมคือทั้งประเทศเนี่ยแบ่งตามรายจังหวัดอาจารย์เอามาจัดลำดับถ้าเป็นกลุ่มที่มากที่สุดตัดออกกลุ่มที่มาสมัครน้อยที่สุดตัดออก
ใช่ครับ
อืม
เอาเฉพาะส่วนที่เป็นตรงกลางเนี่ยมาหาค่ากลางหาค่าเฉลี่ยของมันถูกไหมครับแล้วก็ค่อยเอาไปคิด
ครับ คือจริงๆแล้วไอ้คำว่าคือไอ้ทั้งประเทศเนี่ยนะฮะผมแบ่งเป็น4กลุ่ม
อ่า ครับ
ไอ้กลุ่มที่เชื่อว่าจัดตั้งแน่นอน 100% เนี่ยคือ top ส่วนแรกเลยก็คือแบ่งไอ้ส่วนแรกเนี่ยส่วน top เนี่ยนะคือโยนทิ้งได้เลยเพราะว่ามันเป็นจัดตั้งแน่
แน่ๆอ่า
นะแล้วก็ไอ้ส่วนที่
อืม
มันก็จะเหลือ3ส่วนไอ้ส่วนที่ข้างบนเนี่ยฮะ เราไม่เอาและไอ้ส่วนข้างล่างก็ไม่เอาก็คือเอาตรงกลาง
อืม
พอได้ตรงกลางมาไอ้19จังหวัดแล้วเนี่ยเอา19จังหวัดมาเฉลี่ย
อืม
อ๋อ
คือไอ้ส่วนข้างล่างที่ไม่เอาเพราะว่า
พอได้ค่ากลางปุ๊บมันสามารถคิดได้ทั่วประเทศทุกอำเภอเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อืมอืม ครับแล้วทีนี้อาจารย์คือถ้าสถานการณ์ที่อาจารย์บอก 53%เนี่ย มันเป็นการจัดตั้งมันจะส่งผลไปถึงการเลือกระดับจังหวัดส่งผลไปถึงการเลือกระดับประเทศตัวเลขมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไหมครับ
ครับ
หรือมันเฉพาะแค่ระดับอำเภอครับอาจารย์
คือตอนนี้มันเป็นระดับอำเภอละแต่ว่าระดับ จังหวัดเนี่ยมันยังไม่แน่
อืม
อืม
แต่หลายกลุ่มที่จัดตั้งมาเนี่ยนะฮะ มันส่งผลต่อระดับ จังหวัดแน่นอนเพราะว่า มันเป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอขึ้นไป คือถ้าเกิดเขาล็อกเป้าหรือว่าเขาถูกจัดตั้งมาเนี่ยยังไงระดับจังหวัดก็
อืม
เป็นคนจัดตั้งแน่ นะแล้วก็พอขึ้นระดับประเทศอ่ะมันก็แน่นอนว่าอาจจะมีการหัวกันไขว้กัน
อืม
ระหว่างความร่วมมือระหว่างจังหวัด ของเครือข่ายการเมือง นะแต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนเนี่ยก็คือน่าจะเป็นการจัดตั้งของกลุ่มบ้านใหญ่ของแต่ละจังหวัดครับ
อืม
มันก็ยิ่งง่ายสิคะอาจารย์เพราะว่าคนจากที่อื่นๆที่เขาไม่ได้จัดตั้งสัดส่วนมันน้อยมากอยู่แล้วอะ
ถูกต้อง
อืม
แล้วอย่าลืมว่าไอ้คนที่ ไม่ได้จัดตั้งเนี่ย ส่วนมาก เขาจะเลือกตัวเอง1คะแนนถูกไหมครับสำหรับรอบ
ครับ
อืม
แรก แล้วก็อีก1คะแนนเนี่ยเขาจะเลือกคนอื่น แต่ว่าคนที่จัดตั้งมาเนี่ย ทั้ง2คะแนนไม่เลือกตัวเอง
เทให้เลยอืม
ก็ให้ตามเป้าหมายไปเลย
ให้เลย
อืมอืมอืม
ใช่เพราะฉะนั้น
เออ
ความไอ้น้ำหนักของเขาว่ามันเป็น2เท่าคือเอา2เข้าไปคูณเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นพวกที่
อ่า
สมัครแบบตัวเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบเนี่ยไม่มีทางขึ้นแล้วฮะ
เออเนาะ
ในอำเภอที่มีการจัดตั้ง
เพราะว่า คนที่เขาจัดตั้งมาเขามี
ได้คะแนนเยอะ
หนึ่งหัวเนี่ยสองคะแนนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วที่จะมากกว่าที่จะได้
เออ
ใช่ครับ
เปรียบกว่าผู้สมัครคนอื่นนะครับนอกจากอาจารย์ดูที่ตัวเลขผู้สมัครแล้วเนี่ยอาจารย์ยังดูความสอดคล้องกันระหว่างสาขาอาชีพที่มาสมัครในพื้นที่นั้นกับสภาพความเป็นจริงด้วยใช่ไหมครับไม่ใช่แค่ดูว่าตัวเลขเยอะแล้วก็บอกว่าจัดตั้งมันอย่างเช่นตัวอย่างพื้นที่ไหนบ้างครับที่อาจารย์คิดว่ามันดูไม่สอดรับกัน
นะครับ ใช่ครับ ต้อง ถูกต้อง อย่างเช่นเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ่า
ไอ้ กลุ่มข้าราชการและกลุ่มกฎหมายเนี่ยมากเป็นพิเศษ
อืม
คือถ้าเชียงใหม่มีกลุ่มท่องเที่ยวมากเป็นพิเศษเนี่ยอันนี้ผมไม่แปลกใจนะโดยเฉพาะเขตอำเภอเมือง นะครับหรือ แม่ริมแม่วางอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า มีกลุ่มอะไรแปลกๆอย่าง กฎหมายหรือราชการเนี่ยอย่างเช่น กฎหมายเนี่ยในอำเภอเมืองเชียงใหม่พุ่งเข้ามาถึง 900% คือมากกว่าปกตินะฮะ 100% 900%
อืม
อืม มันก็ดูจะไม่สอดรับกับสภาพความเป็นจริงในแง่ของคนที่ทำมาหากินประกอบอาชีพในพื้นที่นั้น
ประหลาด ค่ะ
แล้วจะมาลงที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
อืม
นะครับ แล้วอาจารย์คาดการณ์สุดท้ายพอเห็นจุดเริ่มต้นในระดับอำเภอเป็นแบบนี้เนี่ยอาจารย์คาดการณ์ปลายทาง200คนสุดท้ายหน้าตาสัดส่วนมันจะออกมาเป็นแบบไหนครับอาจารย์
ครับ น่าจะเป็นไปตาม ที่เขาสามารถฮั้วกันได้
อืม
นะแล้วก็อาการนี้น่าจะเป็นห่วงก็คือถ้าผมเป็นกกต.เนี่ยผมจะ เลื่อนการ เลื่อนกิจกรรมนี้อาจจะเลื่อน1เดือนหรือ2เดือน